ทำอะไรอะคะคุณน้องคะใครอะเนี่ย ใครอะคะ แม่รู้จักหรือเปล่าใคร
ผมน้องโอเล่ไงครับ ผมได้รับการปล่อยออกมาครับ ผมก็เลยมานั่งบนนี้ครับ ผมชอบมากเลยครับ ผมนั่งตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ คุณแม่ครับ คุณแม่มาถ่ายผมทำไมอะครับ ไม่เคยเห็นผมเหรอครับ ดูสิ ผมทำตาโต ผมสงสัยครับ คุณแม่มาถ่ายผมทำไมครับ ดูสิดูสิดูสิ ผมก็เมียงเมียงมองมองเมียงเมียงมองมองครับ เล่นตรงไหนได้มั้งครับ เดี๋ยวผมนอนก่อนนะครับ นี่ผมนอนแล้วครับ นอนตรงนี้สบายจังที่กว้างขวางใหญ่โต นอนพิง นอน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 มีความสุขจังมีความสุขจัง ตรงเนี้ย มันสบายจังแม่ครับแม่ครับ แม่มาถ่ายผมทำไมอะครับ ถ่ายทำไมอะเนี่ย ไม่เคยเห็นผมนอนเหรอครับ ผมนอนบนนี้ครับ ผมนอนอย่างสบายใจครับ ผมชอบมากเลยครับ นานๆทีผมจะได้มานอนบนนี้นะครับ คุณพ่อไม่ค่อยชอบให้ผมขึ้นมาบนนี้ครับ คุณพ่อบอกว่า ผมมาทำตรงนี้ให้ มันหล่นลงมา เดี๋ยวคุณพ่อบอกว่าเสียหายหมดตรงนี้เป็นหิ้งพระนะครับ คุณพ่อเขาก็เลยไม่ค่อยอยากให้ผมขึ้นมาเล่นข้างบนนี้ครับ แต่ผมชอบมากเลยครับ ผมชอบมานอนบนนี้ครับ มันสบายดีโล่งแล้วก็โปร่งครับ นี่ผมมองอีกแล้ว ผมมองอีกแล้ว ผมมองตาโตเลย ผมสงสัยว่าอะไร อะไรก็ไม่รู้ สงสัยจัง สงสัยจัง อะไรอะครับ มาถ่ายผมทำไมเนี่ย มาถ่ายผมแล้วครับ ระดับผมแล้วเนี่ย ผมนอนตรงนี้เนี่ย หล่อไหมครับ ท่านผู้ชม ผมน่ะ เดี๋ยวนี้น่ะ ผมตัวขาวนะครับ ขาวกว่าเมื่อก่อนอีกครับ เพราะผมอยู่แต่ในห้องครับ แล้วก็ผมสังเกตตัวผมเองนะครับ ผมจะอ้วนขึ้นนะครับ หนูน้องโอลิฟค่ะ หนูน้อยน่ารักนะคะ หนูน้องโอลิฟขึ้นมาเล่นข้างบนเช่นเดียวกันค่ะ คุณแม่มองหนูทำไมคะ หนูก็ทำตาปิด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 คุณแม่จ้องหนู หนูก็จ้องคุณแม่ คุณแม่ถามหนูว่าถ่ายได้ไหม แล้วก็กระพริบตากระพริบตา หนูก็บอกว่าถ่ายได้ค่ะ หนูก็กระพริบตาให้คุณแม่นะคะ หนูจะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ มันเย็นดี นี่ หนูนอนอยู่บนบันไดนะคะ ว่าไงคะคุณแม่คะ หนูนอนอยู่ตรงนี้นะ หนูยังไม่ลงนะ หนูขอนอนก่อน นอนบนบันไดนี่แหละ สบายดี เย็นดีนะ นี่อะไร นี่อะไร ผมลงไปอยู่ในกล่องก่อน น้องโอลิฟอย่ามายุ่งกับพี่ พี่จะอยู่ในกล่อง อย่ามาแย่งกล่องของพี่ กล่องนี้เป็นของพี่คนเดียวเห็นไหม พี่ลงไปพอดีเลย ตัวพี่ก็เท่ากับกล่องพอดีเลย พี่ก็พยายามมุดอยู่ อย่ามายุ่งนะ อย่ามาแย่งนะ พี่ไม่ยอมนะ พี่ขออยู่ในกล่องนี้แหละ กล่องเป็นของพี่คนเดียวนะ นอนตรงนี้สบายจังเลย นอนยืดแข้งยืดขา นอนผ่อนคลายทิ้งทั้งตัวเลย ไม่มีใครมายุ่ง ไม่มีใครมารบกวน ผมนอนตรงนี้นะครับ ผมนอนตรงนี้ สบายจังเลย สบายจังเลย คุณแม่มาทำอะไรเนี่ย คุณแม่ มาทำอะไรกับผมอะครับ ผมจะนอนตรงนี้ครับ นี่นี่นี่ ผมสงสัยจัง คุณแม่มาทำอะไร คุณแม่มาทำอะไรกับผมอะครับ ให้ผมนอนตรงนี้นะครับ ผมนอนตรงนี้ ผมไม่ไปตรงไหนครับ ผมจะไม่ทำอะไรถึงครับ ผมจะนอนอย่างเรียบร้อยเลยครับ ผมจะนอนอยู่ตรงนี้สักครู่นะครับ น้องโอลิฟบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับกล่องของพี่เห็นไหม ลงไปนั่งในกล่องของพี่ทำไม มันต้องเป็นกล่องของพี่สินี่ เห็นไหม พี่เข้าไปพอดีเลย พอดีตัวของพี่เลย น้องโอลิฟอย่ามาแย่งกล่องของพี่นะ พี่จะลงไปในกล่องของพี่ นี่ มีความสุขจัง มีความสุขจัง น้องโอลิฟอย่ามาแย่งพี่นะ ไปไกลๆเลยน้องโอลิฟ ถึงแม้ว่าพี่จะรักน้อง แต่พี่ก็ไม่ยอมให้กล่องน้องนะ กล่องนี้ต้องเป็นของพี่คนเดียวนะ แล้วนี่มันกล่องอะไรล่ะครับ ผมมองอยู่ เดี๋ยว เดินถอยหลังก่อน เดินถอยหลังก่อน ผมขอนั่งพักก่อนนะ นั่งพักก่อน ทำอะไรดีล่ะ จะทำอะไรล่ะครับ ผมก็นั่งคอยอยู่ตรงนี้แหละครับ คอยอยู่นะครับ คอยมองอยู่ว่าผมจะทำอะไรนะ นี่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  ผมมองอย่างตาโตเลย มันคืออะไรอะครับคุณแม่ครับ นี่ ไอ้กล้องสี่เหลี่ยมๆเนี่ยมันคืออะไรอะ มาถ่ายผมทำไมอะ ผมขอนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่ต้องยุ่งกับใครแล้ว นี่ เดี๋ยวผมหาที่นอนก่อน นอนตรงนี้ดีกว่า สบายจัง สบายจังที่กว้างขวางนะ ผมก็นอนอยู่บนหิ้งพระนะ ผมไหว้พระนะครับ ผมบอกว่าผมไหว้พระแล้วครับ นอนตรงนี้ผมก็สบายดีครับ สบายที่สุดเลย ผมชอบจังเลย ที่คุณพ่อปล่อยผมออกมาตรงนี้นะครับ ตอนเช้าๆครับ ผมขึ้นมาอยู่บนนี้ตลอดเลย คุณพ่อปล่อยผมขึ้นมาข้างบนครับ พี่โอเลี้ยง และก็น้องโอลิฟครับ ชอบขึ้นมาอยู่บนนี้ครับ ขึ้นมาอยู่บนนี้พวกเราก็จะมามุดอยู่ข้างใต้หิ้งพระสามโต๊ะเลยครับ พวกเราก็แบ่งที่อยู่กันครับ ไปอยู่ใต้โต๊ะบ้าง ไปอยู่บนพื้นบ้าง ไปอยู่ที่ข้างกล่องบ้าง พวกเราก็แบ่งที่อยู่กันครับ พวกเราชอบขึ้นมาบนนี้ครับ เพราะว่าบนนี้มันเย็นดีครับ ผมขอโทษนะครับที่ผมขึ้นมาวุ่นวายบนนี้ ผมก็พยายามที่จะขึ้นมาอยู่อย่างเรียบร้อยครับ ผมจะไม่ทำความวุ่นวายทั้งหลายเลยครับ เดี๋ยวถ้าผมทำความวุ่นวายคุณพ่อจะตีผมครับ คุณพ่อน่ะดุมากๆนะครับ คุณแม่ครับ คุณพ่อดุว่าขึ้นมาบนนี้ทำไม เดี๋ยวก็มาทำความวุ่นวาย ทำอันโน้นอันนี้หล่น คุณพ่อจะดุจะไม่ให้ขึ้นมา พวกผมก็จะชอบขึ้นมาบนนี้ พวกผมชอบขึ้นมาเล่นกันบนนี้ครับ ผมว่าผมน่ะขึ้นมาอยู่บนนี้ ผมก็มีความสุขครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำความวุ่นวายอะไรให้กับที่นี่เลยครับ ผมก็อยู่อย่างสงบเรียบร้อยครับ หนูก็เช่นเดียวกัน หนูชอบขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้แหละค่ะ หนูชอบขึ้นมาอยู่ข้างบน แต่วันนี้หนูไม่ได้ขึ้นไปบนหิ้งพระนะคะ หนูนั่งอยู่บนบันไดค่ะ หนูนั่งดูอยู่ว่าพี่โอเลี้ยงทำอะไรนะคะ พี่โอเลี้ยงบอกว่าพี่โอเลี้ยงจะไม่ทำความวุ่นวายให้เลยค่ะ พี่โอเลี้ยงจะนั่งอย่างเรียบร้อย แล้วก็พี่โอเลี้ยงก็จะนั่งอยู่บนนั้นนะคะ หนูก็จะนั่งอยู่บนนี้นะ หนูนั่งอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูไม่ได้ไปวิ่งไปเล่นไปซุกไปซนตรงไหนเลยค่ะ หนูก็เชื่อฟังคุณพ่อนะคะ คุณพ่อว่ายังไงหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ ถึงเวลาหนูก็จะเข้าไปข้างในนะคะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ฝากติดตามช่อง Sit_Nuts Channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ